สบายดี มาเด้อกินข้าวนำแม่หมอนเด้อผัดผักใส่กุ้ง อันนี้ก็อบเป็ด นางอ้นเพิ่นจงไว้ให้แม่ มานอน
ได้ผู้เดียวเด้อผู้สาว
อยู่พี่มื้อนี้นะเป็นหมู่อันน้องสาว
ได้ผู้เดียว พาไป
น้องสาวมาหลินน้ำลูกน้ำหลานก็เลยมานอนน้ำน้อง เป็นหมู่กันคุยกันล่มกันมื้อนี้
กำลังเขียวอยู่
<laughs>
ยังเขียวอยู่
คนใจเย็นนะยาก
มาสบายดีเด้อมากินข้าวนี่ก็อบเป็ดคือกันอบเป็ดคือกันนะนี่
ใจเย็นอยู่ในกูพาไปสับเด่น
ผัดผัก มามา
โอกาสเขา
กูปัจจัยฮ้อนป่านนี้
โอกาสเขา
กินข้าวกินข้าวชาวบึงเพิ่นอิ่มแล้ว
กินแล้วอิ่ม
กินแล้วอิ่มแล้วเพิ่น
กินก่อนอิ่มก่อน
กินก่อนเอื้อยแล้ว มาเห็นจุเพิ่นกินแหละ <laughs> เห็นมันเมื่อ
เรียบร้อย
แซ่บคักเพิ่นว่ากินข้าวบ่ละลายเพิ่นว่า
แซ่บผมบ่เคยกินหลายบัดนี้มานี่กินหลายหลาย
<laughs>
แซ่บเนาะผัดผักเนาะ
แซ่บผัดผัก
มื้อนี้ผัดให้กินอีก
อบก็แซ่บ
ที่แล้วง่ายอยู่บ่เนาะ
มื้อนี้ มื้อนี้อาหารถูกปากมื้อนี้
อีกอีกอีกสิบห้านาที
แล้วยังเต็มตัวยังจังน้อยเดียว
ตั้งบ่เชื่อตั้งโมงไว้โลดคันคันสิบห้านาทีแล่นมาฮอดเจ้าสิว่ามื้อนี้ข้อยถูกเลขหกโตโอ้ยยุงนี่เนาะ
คือละเลยหกตัว
ซื้อแล้วเด้
อืม
อันตราย
บอกว่าเด้อเขาเป็นหนังขายเพื่อนเขาหน่อยเด้อมาบอกมันย่างไป
เอ้าคือบ่ คือบ่ถามว่าอยู่นี้จ้ะ
ย่าง
มันขาไปเลยแล้ว
ใช้ที่มันไปหน้าบะ
อืมขาขึ้นมาหน่อยนะ
เป็นยังไง
เห็ดไปจ้างอยู่มันเหมือนเป็นนอนถ้าก็นอนวะ
ไม่เห็น
มันก็ออกมาเลยอยู่พี่พออบอยู่ในห้องฮะ
ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปลิ้น
อืม
ลิ้นกะเมื่อวานนี้ก็มืดมืออยู่พี่แหละ
นั่นคน
ให้นำ
อืม หายน้ำเลยได้ยินเสียงรถแม่ออกไปหายน้ำเลย เขาบนอัดประตูทางนั้นนะมันจะเห็นแม่มันนะ
จื่อเสียงเหรอบ่
อยู่เสียงรถเนาะ
มันเอื้อยก็อยู่จะในห้องนะกับโทรศัพท์มัดมือมัดเว้นอีอ้นในตามใจลูกขนาดนะ หอยไปตามใจเด้อหอย มัดมืออยู่กับโทรศัพท์
ของมันได้ที่อยู่ในเห็ดเอาได้ แลนก้นบ่แม่นบ่
มันหาย
อยู่
หายเลยสัตว์หัวตัวเอง
อยู่น้ำเอื้อยบ่เลยดิอยู่น้ำไผเด่น
เบิ่มเอ้ย
เอออย่าดอกที่ว่ามันแดนออกนอกสิแดนออกไปหลาย
ไอ้น้องได้แม่มันจะไป ปิดตัวหวย
แม่นแม่นบ่
มาทำไมไม่ใช่เลยนี่
เบิ่งเบิ่งโอเคเบิ่งให้
อีแทงมาบอกกิน
บ่นะ
อ่ะคือแทง ไปเบิ่งด้วยมันอยู่ในลุงมันอยู่ใช่นะฮะ
อยู่จ้ะ
อยู่ในห้องบ่
กำลังสิโทรนำ
กินแล้วกินเรียบร้อยกินแล้ว ออกมาเฮือนเอื้อยเซโนอยู่ตอนนี้
มันถามไปเนี่ยแหละไปเพื่อนน้อยๆเนี่ย
อดแล้วถ่าอยู่เฮือนแม่น้องเป็นเซโน
ไป หญ้าน้อยจนเรา
เพื่อนแล้วนางทาอยู่ เพื่อนหยาน้อยพู ถามหัวไปโลด
เออผู้นี้เป็นเอื้อยผู้นั้นผู้นั้นเป็นน้อง
อืม
น้องตัวใหญ่กว่าเอื้อยเนาะ
น้องไงคือเอ้ย จะทำมันมาเลยบ่
มาเมื่อคืน
โอ้ย มาเมื่อคืนนี่ อืม
มันมีเวมา
เป็นได้เวียงงานเพิ่นให้พ่อเฮ็ดอยู่บ่ ถามเพิ่นน่ะ
พอเห็นอยู่ เออมันเป็น
อืมพ่อเฮ็ดอยู่ ได้เดือนหาล้านบ่หรือสี่
ห้าล้านแต่ว่า เดือนนี้มันบ่เต็มเดือนเพราะว่ามันเฮ็ดก็ เขาก็อันนั้นละครึ่งเดือนละ
สิบกว่ามื้อเนาะ ใครรักหาร้านกินเขาเหมือนบอก
กินอยู่น้ำเขา
กินอยู่หันนอนหันเนาะ เวลามันเขาเอาอีกบ่ ให้ไอ้น้อยไปเห็ด
เรือเขาก็อยากได้ถามว่าหากคนออกคนขาวอยู่
หืม
เรือเขาก็อยากได้ถามว่าคนออกคนขาวหลายบ่
ถามมึงก็ถามมึงเด้อเขาเอาคนอยู่บ่
เรือ คนออกคนขาวเหรอ
ให้ลุงน้อยไปเห็ด
ให้หองเลยนะ
อืมดำ แม่เมื่อก็เอาศพแม่แม่อาบน้ำแล้วแต่งตัว ให้หอมแก้มนะกว่าผู้สาว
ให้
ผู้ชายเขา
เท่าใหญ่หรือเท่าน้อย
เท่าน้อย
เออเพิ่นเอาเสาะเก่งได้เท่าน่ะเนาะ
อืมเอาเสาะคอย
เออ
ให้หอมแก้มก็ผู้สาวมาใกล้คอยได้ไปตัดไม้เฮ้ยหน่อยอย่างคนเม้นมาใกล้คอยเขาว่า โอ้ยให้หอมแหน่หน่อยหนึ่ง
ได้หอมบ่เลย
อ้าวอย่างนั้นมากระลอยน้ำก้นมากระหอมแก้มแม่เลยไป
เออถ้าว่า
หอมขังเลยหอมขังเลยนะอืม
เออถ้าว่ามีศิลปะเรื่องนี้เนาะ
อืมเอาเสาะแม่แล้ว
ก็คนเป็นแม่ก็ดีใจแหละลูกหอมนะ ก็ให้ให้ลูกแพงแม่นบ่
คนที่หอมแก้มข่อยไม่ใช่สาวไอ้น้อย
คนอื่นบ่กล้า
หอมแก้มข่อย
เขาบ่เคยเนาะ
อืมเขาคือ อีไพ่เลย น้อยมึงหอมแก้มไพ่นะหอมแก้มแซลมอน <laughs> หอมแก้มแซลมอนเป็นปะเตะปากมึงได้ปะ
มันหล่อเด้ไอ้น้อยมันหล่อกว่าหมู่เนาะ
อืม
หน้าตาดีกว่าหมู่
ตัดไม้น้ำพันอาจมาหอมแก้มเขาแล้วคนบักมาหอมนะก็ว่ากระตูก่อน มันจะเหม็นกูเจ้าได้ปะ นั่งอาบน้ำแล้วเนาะ
ดีแล้วลูกลูกเขาแพงค่ะ เออส่วนหลายลูกผู้ชายนี่โอ้ยเขาก็อายได้เขาเป็นบ่าว
อืม
กอดได้แพงได้แต่ตอนนั้นเขาน้อยแล้ว
ให้ยังบ่อยาก
เกี่ยวแพงเขาเกี่ยวหอมเกี่ยวอุ้มเขาตอนเขายังน้อย
อืม
ใหญ่มากใกล้ก็บ่ได้
เราห้ำในแม่ยังหอมในปุ๊บได้
เออหามมันอยู่ใส่เดี๋ยวนี้บ่
บ่ให้แม่หอมได้เถอะห้ำได้กับอาย
บ่บ่เฮาคิดเฮาคิดก่อน ตอนน้อยๆหามนี่เป็นตาแพงกว่าหมู่เด้เนาะมันดำเกลี้ยงเนาะ
อืม แต่ยัง
มันอยู่ใส่เดี๋ยวนี้
แต่ยังน้อยมันขาวแต่มันสัมตะเมกมันขาวขาวบักหำน่ะเขาเอิ้นมันบักเจ็ก บักใหญ่มากผัดดำ
มันเป็นตาแพงได้แบบหามกับแอน้อยตอนน้อยๆน่ะ
งามแม่ผัดดำเขาอยู่ไหนอยู่ในนา
ไอ้น้อยนี่จื้อได้แล้วมันตอนน้อยๆมันจนดอนความขาวของมันน่ะหัวแดงๆเนาะ แต่หำนี่บ่ขาวส่ำไอ้น้อยเด้อ
มันดำตัวนี้มันดำใหญ่มากมันดำ แต่มันทำทำเมฆเนี่ยมันขาวก็เอิ้นบักเจ็กบักเจ็ก
หล่อกว่าหมู่อั่นความหล่อโฮมนี่มาเบิ้ลเนาะ <laughs> ศูนย์ความหล่อ
ลูกพ่อครับ แต่อันนั้นใช้คอแล้วอย่างนี้
เอาเจาะเป็นเนาะ
มันใช้บ่เป็นผู้ใหญ่ มันใช้เด็กน้อยใช้เป็นผู้ใหญ่
เพราะว่ามันก็ดีเดี๋ยวแหละมันมันจึงมีสีสัน มันสิเป็น
ลูกออดยังอ้อนแม่นะว่าซั่นซะ
อืมเอิ้นลูกแง่
ลูกแง่
คนได้อ่อนเก่งกับแพงผู้นั้นบ่
แพงหมด
บ่สิถามจากกรณีมีลูกหลายคนคนใดหนักกว่าหมู่
แพงหมดทุกคนสำคัญ ยิ่งชายแพงสำคัญหมด ปรวันตั้งคนนั้นหักคนนี้บ่ สำคัญหมดละ
เฮาน่ะก็เฮาบ่รู้จักเพราะว่ามีผู้เดียวเดะ ถ้ามีหลายคนยังสิเว้าได้ มีผู้เดียว แต่ว่ารู้ว่าฮักโฮมผู้เดียวนะความฮักถิ้มลงใส่ผู้เดียว บ่ได้แบ่งไปทางใด
คำที่เป็นแม่เนี่ย ลูกที่ ทำได้ก็สัวดีก็ยังแพงเขาคือเก่า รักเขาบ่ขาดยังหักเขาคือเก่า
เออแม่นแล้วตัวนี้
อืม
คำว่าแม่
ยังหักเขาคือเก่าคำที่ว่าเป็นแม่เนี่ย น้อยก็แพงสำน้อยใหญ่สำใหญ่
เขาเห็นหลายคนว่า บ่ส่ำกันเด้อ ได้ยินหลายคนเว้าว่าบ่ส่ำกัน
ข่อยไปซ้ำกันเด้อข่อยนะ
เขาเบิ่งเขาเบิ่งการกระทำ
คันอยากให้แล้วก็ ว่าใส่ให้บ่จะให้ให้แต่แบบ แพงนี่แพงสำคัญสำคัญไหม แม่ม่านนี่ขอกินนี่แม่ม่านนี่
จักไผสิได้น้องมันเนาะ สมมุติว่ามันฆ่าไปให้ผู้ใดถือว่าเฮงขนาดนั้นผู้นั้นน่ะ
คันมันยังหายไม่ยากแล้วคันมันหายแล้วแล้วมันกินเองมัน
อืมถ้ามันอยากหายมันบ่ยากมันคาบมามันซ้ำกับแอว
อืม อืม มันก็เอา
เออเขาลืมว่าเจ้าถ่ายคลิป
อ่ะคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อ
ลืมว่าเราถ่ายคลิป
โอเคบาย